สวัสดีครับทุกคนวันนี้เรามาดูรีวิวแบบเจาะลึกของ Toyota Belta รุ่นปี 2025 กันแบบไม่มีการอ้างอิง ตรงๆ แต่จะบอกคุณสมบัติทั้งหมด ที่น่าสนใจเบลต้ารุ่นใหม่นี้ถือเป็นรถเก๋งขนาดคอมแพคที่มุ่งเน้นความประหยัดความน่าเชื่อถือ และความสะดวกสบายสำหรับการใช้งานในเมือง และเดินทางระยะกลางเครื่องยนต์ที่คาดว่าจะใช้คือเครื่องยนต์เบนซินขนาดประมาณ 1.5 ลิตร ซึ่งสามารถผลิตแรงม้าราว 105 ตัวและแรงบิดประมาณ 138 นิวตันเมตร พร้อมตัวเลือกเกียร์แบบแมนนวล 5 สปีด หรืออัตโนมัติ CVT สำหรับคนที่ชอบความนุ่มนวลในการเร่งเบลต้าจัดว่า5การขับขี่ที่ราบเรียบในการใช้งานทั่วไป แม้จะไม่หวือหวาแต่ตอบโจทย์เรื่องความประหยัดน้ำมันได้ดี ตัวรถออกแบบให้มีเส้นสายลื่นไหลไฟหน้าโปรเจคเตอร์ และล้ออัลลอยที่มีดีไซน์ร่วมสมัยตัวถังดูภูมิฐาน ด้วยกระจังหน้าแบบชิ้นเดียว ช่วยเพิ่มบุคลิกที่โดดเด่น โดยไม่ฉูดฉาดภายในห้องโดยสารเน้นความเรียบง่าย แต่ใช้งานได้จริงเบาะนั่งผ้าคุณภาพดีพร้อมพื้นที่วางขา และศีรษะเต็มที่ในระดับรถเก๋งขนาดเล็กหน้าจออินโฟเทนเมนต์ทรงมาตรฐานที่รองรับการเชื่อมต่อ สมาร์ทโฟนรองรับบลูทูธและพอร์ต USB อาจไม่มีฟีเจอร์หรูหราระดับสูงแต่ให้ฟังก์ชันพื้นฐาน ที่ใช้งานได้จริงเช่น แอร์อัตโนมัติพวงมาลัยมัลติฟังก์ชัน และระบบปรับองศาพวงมาลัย ด้านความปลอดภัยเบลต้าใส่ใจ ในมาตรฐานพื้นฐาน เช่นเข้าสู่ระบบเบรก ABS และ EBD ระบบช่วยเบรก ในภาวะฉุกเฉินเซ็นเซอร์ถอยหลังและกล้องมองหลัง ในบางรุ่น รวมถึงถุงลมนิรภัยคู่หน้าฟีเจอร์เหล่านี้อาจไม่สุดในกลุ่มรถยุโรปหรือรถหรูแต่เพียงพอสำหรับการใช้งานทั่วไปในเมือง และการเดินทางสายไกลความน่าเชื่อถือเป็นจุดเด่นสำคัญของ Toyota อยู่แล้ว เบลต้าก็ถูกวางมาตรฐานให้ซ่อมง่ายอะไหล่ไม่แพงและศูนย์บริการของ Toyota มีเครือข่ายกว้างขวาง ซึ่งเป็นปัจจัยสำคัญเมื่อคุณถือครองรถในระยะยาว ในเรื่องอัตราสิ้นเปลืองน้ำมันรุ่นนี้คาดว่าจะทำได้ในราว 18-21 กิโลเมตรต่อลิตรขึ้นอยู่กับสภาพการขับขี่ ทั้งการขับในเมือง และการใช้ความเร็วคงที่บนทางหลวงถึงแม้ตัวเลขอาจไม่สูงที่สุด ในกลุ่มซับคอมแพคแต่เมื่อนำมาคำนวณต้นทุนจริงเบลต้าให้ความคุ้มค่าในระยะยาว ในเชิงการใช้เชื้อเพลิง และค่าใช้จ่ายในการบำรุงรักษา ขนาดตัวถังของเบลต้านั้นอยู่ในระหว่างยาวประมาณ 4.3 เมตร กว้างประมาณ 1.69 เมตร สูงประมาณ 1.46 เมตร ระยะฐานล้อยาวราว 2.55 เมตร ช่วยให้รถมีสมดุลที่ดีในมุมเลี้ยว และมีการทรงตัวที่มั่นคงในความเร็วปานกลางพื้นที่เก็บสัมภาระด้านหลังบูทก็ให้มาในระดับที่เพียงพอสำหรับการเดินทางแบบครอบครัวข้อจำกัด ที่อาจพบคือการเก็บแรงม้าให้น้อยกว่ายานยนต์ขนาดใหญ่ และออปชั่นระดับกลางอาจไม่มีให้ครบทุกอย่างเช่นระบบช่วยขับขั้นสูง หรือฟีเจอร์อัตโนมัติขั้นสูง สรุปแล้ว 2025 Toyota Belta คือรถที่มอบความสมดุล ระหว่างความประหยัดความคุ้มค่าและความน่าเชื่อถือเหมาะสำหรับผู้ที่ต้องการรถเก๋งใช้งานประจำวัน โดยไม่เน้นความแรงหรือฟีเจอร์หรูหราเป็นหลักถ้าคุณกำลังมองหารุ่นที่ใช้งานได้จริง และบำรุงรักษาง่ายเบเทอร์เป็นตัวเลือกหนึ่งที่น่าสนใจมากสำหรับใครที่ยังไม่ได้กดติดตามช่องของเราอย่าลืมกดติดตาม ช่องcar max ไว้ด้วยนะครับ เพื่อไม่ให้พลาดรีวิวรถรุ่นใหม่ๆ และอัปเดตข่าวสารเกี่ยวกับรถยนต์ขอบคุณที่รับชมแล้วเจอกันในคลิปหน้า